ฝนตกหนัก ฟ้าร้อง ฝนตกหนัก ขับรถบนถนนต้องรู้ สำหรับท่านใดที่ขับรถฝ่าฝน เวลาฝนตกหนักนะครับ ให้ใช้ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัย การถนนลื่น การเบรกไม่อยู่นะครับ เวลามีเกิดเหตุการณ์ต่างๆ จะได้ควบคุมรถได้นะครับ เพราะว่าถนนขณะฝนตก มันจะลื่นนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆที่ขับรถบนถนนขณะฝนตก ใช้ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ไม่เกิน หกสิบ นะครับ ถ้าขับเร็วกว่านั้นอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเตือนเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ช่วยกันรักษาความปลอดภัยบนท้องถนน สวัสดีครับ